WeRide นะครับเป็นรถยนต์ไร้คนขับของจีน แต่ได้รับใบอนุญาตครับให้ใช้งานได้ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับในตะวันออกกลางนี่เองครับ โดยทาง UAE เนี่ยได้อนุมัติใบอนุญาตนะครับระดับชาติให้แก่ WeRide นะซึ่งเป็นบริษัทขับขี่อัตโนมัติของจีนนะครับและนี่เป็นการให้เป็นครั้งแรกครับผมทำให้ WeRide เนี่ยสามารถที่จะทดสอบยานยนต์ไร้คนขับระดับ 4นะบนถนนสาธารณะทั่วไปนะครับในประเทศได้เนี่ยระดับ 4 ที่ว่าครับเป็นการรับรองโดยองค์กรที่ชื่อว่า SAE หรือว่า Society of Automotive Engineers ครับผมซึ่งหมายถึงว่าเจ้าพาหนะตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะขับเคลื่อนด้วยตัวเองแบบอัตโนมัติ โดยไม่ต้องมีมนุษย์คอยควบคุมครับได้รับอนุญาตในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นไปควบคู่กับนโยบายระดับชาติของ UAE ในเรื่องของการผลักดันยานยนต์ไฟฟ้าครับผมซึ่งนโยบายอย่างที่ว่าครับจะรวมไปถึงเรื่องของการสร้างเครือข่ายของ charger ในระดับทั่วประเทศนะครับการสร้างและควบคุมตลาด EV รวมไปถึงการกระตุ้นอุตสาหกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับในเคสนี้ก็คือเรื่องของ Autonomous Vehicle นั่นเองครับอะไรก็ตามครับที่จะช่วยทำให้ลดการปล่อยมลพิษแล้วก็รักษาคุณภาพชีวิตของประชากรทั้งหมดนะครับใน UAE ได้ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ของผู้ปกครองของเอมิเรตส์ครับผมก็คือท่านมูฮัมหมัดบินรอชิดอัลมักตูมครับผมซึ่งท่านต้องการที่จะทำให้การขนส่ง 25% ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยเป็นระบบอัตโนมัติครับภายในปี 2573 นะครับคือคิดข้ามช็อตจากที่บางประเทศเนี่ยเขาพูดถึงสัดส่วนของการเปลี่ยนรถยนต์ให้เป็นระบบไฟฟ้านะครับแต่ทางผู้ปกครองเอมิเรตส์คือมองว่าให้มันเป็นระบบขับที่อัตโนมัติภายในปี 2573 ด้วยสัดส่วน 25% ครับผมทั้งฝั่ง WeRide ครับก็ได้แถลงการว่าจะเริ่มทดสอบยานพาหนะไร้คนขับทุกประเภทครับผมในประเทศแล้วก็มีเป้าหมายที่จะนำเทคโนโลยีไร้คนขับเนี่ยไปใช้ในยานยนต์ประเภทอื่นๆด้วยนะครับคือว่าทุกประเภทมันก็มีตั้งแต่ robotaxi นะครับเป็นรถแท็กซี่นั่นเอง robobus robovan รวมไปถึงพวกรถทำความสะอาดบนถนนครับหรือว่า Autonomous Street Sweeper ครับผมในปี 2565 ที่ผ่านมาเนี่ยทาง WeRide เองนะครับได้ทดสอบหุ่นยนต์แท็กซี่บนถนนสาธารณะในบางแห่งแล้วนะครับในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับผมในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาโดยได้ก่อตั้งบริษัทอย่างเป็นทางการครับอยู่ในเขตที่เรียกว่า China UAE Industrial Capacity Corporation Demonstration Zone นะชื่อค่อนข้างยาวนะครับจำง่ายๆก็คือมันเหมือนกับเป็นพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษอย่างหนึ่งครับที่ทำให้เกิดการทดลองความร่วมมือระหว่างธุรกิจของจีนกับ UAE ครับผมซึ่งก็เป็นเขตที่มีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมความร่วมมือทางอุตสาหกรรมระหว่าง2ประเทศนั่นเองอย่างไรก็ตามครับทาง UAE เองเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้มีเป็นข้อกำหนดออกมา ชัดๆนะครับว่าเขาจะใช้กฎระเบียบประเภทใดนะในการที่บอกบริษัทต่างๆ ว่ารถยนต์ของประเทศของบริษัทนั้นๆเนี่ยข้ามหรือผ่านการทดสอบแล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะติดตั้งจำหน่ายได้ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างในบางรัฐในสหรัฐอเมริกาครับอย่างเช่นในแคลิฟอร์เนียแล้วก็แอริโซนาเนี่ยเขามีการทดสอบ AV EV เนี่ยค่อนข้างจะมากนะครับแต่ทั้งสองรัฐเองก็มีการควบคุมที่แตกต่างกันนะครับอย่างในแคลิฟอร์เนียเนี่ยบริษัทต่างๆ ต้องได้รับใบอนุญาตหลายใบนะครับต้องผ่านหลายชุดทดสอบมากเลยต้องมีการปรับใช้ต้องมีการเรียกเก็บเงินจากการโดยสารอะไรต่างๆ ในขณะที่ในแอริโซนาเองนะครับใช้เพียงแค่การรับรองด้วยตนเองครับว่ายานพาหนะเหล่านั้นเนี่ยตรงตามเงื่อนไขของความเสี่ยงขั้นต่ำถ้าเกิดการทำงานแบบผิดปกตินะครับอย่างที่บอกว่าที่หลายท่านก็ทราบนะครับในสหรัฐอเมริกาในแต่ละรัฐเนี่ยมีกฎหมายเป็นของตัวเองนะดังนั้นการที่จะบอกว่าอะไรผ่านไม่ผ่านเนี่ยต้องมีความชัดเจน ก็ต้องรอดูนะครับว่า UAE เนี่ยจะสรุปกฎเกณฑ์แบบนี้ออกมาได้อย่างไร ซึ่งก็เชื่อว่าก็จะดึงดูดนักลงทุนดึงดูดหลาย ๆ ธุรกิจนะครับเพราะย่องอย่าลืมว่าใน UAE เนี่ยประชากรส่วนใหญ่เป็นเศรษฐีเป็นคนมีเงินทั้งนั้นนะครับผมก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่ากฎเกณฑ์เหล่านี้จะเป็นอย่างไร ซึ่งสิ่งสำคัญก็คงต้องดูที่เรื่องของความปลอดภัยของผู้คนในเมืองนั่นเองครับ